สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับวันนี้เราอยู่กับ Free Fire เหมือนเดิมอาทิตย์นี้ของเข้าใหม่ เยอะมากแล้วก็เท่มากด้วยนี่ไงนี่ไง เป็นไงล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอเทมใหม่อาทิตย์นี้จะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะมันจะได้ขึ้นฟีดมีคนดูเข้ามาเยอะๆนะครับจะได้ให้ผม มีกำลังใจในการทำคลิปต่อแล้วก็ไปดูกันดีกว่าไอเทมที่มาอาทิตย์นี้นะครับนี่ เจ็ด โคตรเท่ เป็นไง อันนี้คือปืนลูกซองเวล7นะครับอันนี้คือซองควง อันนี้เวล1อันนี้คือสภาพปืนเลเวล1นะครับส่วนเลเวล7ก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยโอ้โหเรามานั่งดูมันนั้นอีก เอาเป็นว่านี่ครับเวลาเราถือมันก็จะเป็นแบบนี้เข้มๆเลยเข้มๆเลยเป็นไงล่ะเฮียเขาเท่อะ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือหมัดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ นี่เรียกว่า limitless punch นะครับหมัดไร้ ขอบเขตหมัดไร้การจำกัดไร้ขีดจำกัดอะไรประมาณนั้น นะครับนี่ไงก็คล้ายๆหมัดบูย่านะผมว่าก็โอเคนะครับ เสียงก็ค่อนข้างจะเหมือนหมัดสายฟ้าแล้วก็ชุด แน่นอนนะครับชุดที่ผมใส่อยู่ จะเป็นชุดทรชนสีแดงนะครับ Top Criminal ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยครับแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์ glitch แบบนี้ สวยจัดโคตรเท่เนี่ยเท่จริงแต่ไม่รู้ว่ามันมาในรูปแบบตู้ EVO หรือเปล่า ต้องรอดูนะครับ แล้วก็ คาตานะนะครับคาตานะเล่มนี้ นี่ คาตานะ Sterling Future อะไร Futurenetic ก็โอเคอยู่นะครับธีมม่วงธีมม่วงธีมแบบยุคใหม่แล้วก็เป็นชุดอันนี้นะครับหลายคนก็เคยเห็นแล้ว Bloodshot Senior Bundle เท่ดีเสื้อแล้วก็ทรงผม เนาะเดี๋ยวเราลองเอาชุดใหม่แล้วก็หมัดใหม่คาตานะใหม่ไป อวดคนอื่นดีกว่ามั้งเดี๋ยวขออนุญาตใส่ คาตานะอันไหนดีนะไหนไหนนี่ หยาดเลยเดี๋ยวเราไปอวดกันดีกว่าว่าจะมีคนสนใจบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวชุดนี้นะครับมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับก็คือมันบอกว่าเอฟเฟกต์จะทำงานเมื่อ knocking down or eliminate an enemy ก็คือยิงศัตรูล้มหรือว่าเรา กำจัดศัตรูได้นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับหรือ or when running continually หรือเราวิ่งเรื่อยๆนะครับวิ่งเร็วๆเอฟเฟกต์มันก็จะติดแบบนี้นะครับแล้วก็แน่นอนซ่อนกระเป๋าได้นะเรามาดูลูกซองกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ stat มัน ability stat มันก็คือ damage 1นะครับในเวลแรกนะ damage 1อัตราการยิง 1 แล้วก็ลบ ความเร็วการเคลื่อนที่ นะครับลดความเร็วการเคลื่อนที่สภาพบ้องหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็โอเคนะครับ <laughs> ก็เท่อยู่ เวล2ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามันจะตัดอันนี้ออกจาก movement speed หรือว่าอัตราการเคลื่อนที่-2เป็น-1ตัดมาที่เวล3นี้หน้าตาเปลี่ยนนะครับ มีก้อนกลมเปิดมาละ เปลี่ยนแค่หน้าตานะครับเลเวล3เปลี่ยนแค่หน้าตาเลเวล4มีเอฟเฟกต์ปะทะนะครับ หรือว่าเอฟเฟกต์การยิงนั่นเอง แล้วก็ปลดล็อก ability แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือบวก damage 2นะครับ จากที่ damage 1เป็น damage 2ละ นี่เห็นไหมนะครับ แล้วก็รูปร่างไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยน ตัดไปที่เวล5นี่เอฟเฟกต์สังหาร เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับ ก็โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ยิงโป้งโป้งเชี่ยได้อยู่ป้าได้อยู่ป้าอันนี้ที่เวล5นะครับ แล้วก็เวล6ปลดล็อกทุกอย่างแบบสมบูรณ์แบบหมายถึงability นะครับ ก็คือ after reloading rate of fire will be increased for a certain time ก็คือหลังจากที่เรา reload นะครับ อัตราการยิงของเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกจาก2จากบวก2เนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปอีกแค่แป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่มเข้าไปแป๊บเดียว แสดงว่าเป็นโอ้โหลูกซองที่ค่อนข้างจะโกงอยู่นะ จริงค่อนข้างจะโกงอยู่นะก็คือยิงเร็วจัดๆเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้าย นี่เชี่ยสวยจัดจัดและสวยจัดจัดนี่ไงมี Exclusive Emote นะครับ หรือว่าท่าเฉพาะตัวของเจ้าปืนตัวนี้ เท่มากๆนะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบใหม่เนาะปรับรูปแบบใหม่โอ้โหอลังการเกินไปเปล่าอลังการเกินไปเปล่าเฮ้ยโอ้โหผมมีก้อนกลมๆหมุนๆอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้คือนี่เอ้ยดูดีนะดูดีนะโอ้โหดูดีนะดูดีนะสังเกตนะครับ อันนี้คือเลเวล7นะตัดไปที่เลเวล6ปั๊บมันจะไม่มีกลมๆปั่นๆตรงนี้เห็นปะเนาะก็นั่นแหละ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้อัพอะเขาไม่ได้ส่งให้ผมมาอัพอะเขาไม่ได้ส่งอะไรมาให้ผมอัพอะผมก็ไม่รู้จะอัพยังไงไม่รู้จะเอาที่ไหนไปอัพละเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงเราสามารถเลือกได้ไหม SCAR MP40 โอ้ปืนนั้นยังไม่มานะครับ ลูกซองยังไม่มานะสำหรับลูกซองยังไม่มานะครับ น่าจะมาเอ้ยนี่ไง M1014 ใช่ป่ะอ๋อ M1014 มันซองยาวนะครับ สรุปก็คือยังอัพไม่ได้ก็แค่เอามาให้ดูกันเฉยๆป่ะ เดี๋ยวเราไปอวดคนในโซนกันดีกว่า นี่เรามาพร้อมกับของใหม่นี่ไงพ่อหนุ่มกามทองว่ายังไงว่ายังไงสนใจของใหม่หรือเปล่าไอ้พวกนี้มันคนหรือว่ามันบอทวะทำไมพวกมันไม่เดินกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองวิ่งเรื่อยๆให้ดูนะครับเนี่ยนี่ไงนี่ไงเอฟเฟกต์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 มีเอฟเฟกต์ ดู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  เอา นี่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 ก็เท่ดีนะครับก็โอเคดีเปลี่ยนกลับเป็นสีธรรมดาละ เปลี่ยนกลับเป็นสีธรรมดาละ เอ้ย เชีย โห ไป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  เราวนกลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เฮ้ยเปลี่ยนหน้าเฉย แล้วเปลี่ยนหน้าเฉยเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหรือเปลี่ยนกลับเดี๋ยวเปลี่ยนกลับเดี๋ยวเปลี่ยนกลับโชว์ เดี๋ยวเปลี่ยนกลับโชว์นี่ไง นี่ไง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เข้มมาล่ะ ดูดูนี่นี่ นี่เป็นไงเป็นไง แจ่มมาล่ะเทเปล่าเทเปล่า เทเปล่าเทเปล่า <laughs> จะสนใจ ปึ๊บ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 เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งต่อเราวิ่งต่อ นี่กลับมาชุดเดิมกลับมาชุดเดิมเชี่ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ย ตีตีดี ตีดี ตีดีดีดีตีตีดีตี เปลี่ยนโชว์อีกรอบเปลี่ยนโชว์อีกรอบเปลี่ยนโชว์อีกรอบ นี่ไง นี่ไง กิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊ว ไปดีกว่า เฮ้ยมาแล้วห้องใหม่ห้องใหม่ ห้องใหม่ห้องใหม่ เอ้ยโอ้แล้วเดินหนีเราไปไหนอะเฮ้ย ดูชุดผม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 ดูปืนผม ดูปืนผมดูหมัดผม ดูหมัดผมดูหมัดผม เนี่ย เป็นไงดูปืนดูปืนเอ้ยปืนใหม่ ปืนใหม่ปืนใหม่ปืนใหม่ดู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  ดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดให้ดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดให้ดู นี่เอา นี่ไง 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 เชี่ย มาเลยใครอยากจะเท่เปล่า ใครอยากจะเท่เปล่า นี่ไง เชี่ย เท่จัดจัดวู้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าชุดใหม่ตัวนี้นะครับแล้วก็ของใหม่อาทิตย์นี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ รอซื้อรอตำกันได้สำหรับวันนี้มีแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ